ไม่มี
ไม่มี ร้านหรูซะขนาดนี้ จะไม่มีห้องน้ำได้ยังไง
อันที่จริงที่ผมหมายถึงอะ ไม่มีห้องน้ำสำหรับคนพิการ เพราะฉะนั้นแล้วอะคุณรีบกินแล้วรีบไปซะ
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ข้างในอะ ไม่มีที่ว่างละ กลับไปเลย
แต่ผมจองไว้แล้วนะครับชื่อตี
ตี Tgang ใช่ไหม
ครับ
ฟ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ขอโทษด้วยนะครับลูกค้าคุณแต่งกายไม่เป็นตามกฎระเบียบของร้านเรา ลูกค้าที่จะมารับประทานอาหารในร้านต้องแต่งกายดูดีแล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบด้วยครับ อันที่จริง ฝั่งตรงข้ามน่าจะมีที่ว่างเหมาะสำหรับคุณ
คุณครับ ทีนี้ผมเข้าได้หรือยังครับ
เชิญเชิญเชิญ
ฟ้า พาไปนั่งไกลๆลูกค้าคนอื่นนะ
ครับผู้จัดการ รับอะไร
เอาข้าวหน้าเนื้อทงคัตสึที่หนึ่งครับ
หมด
งั้นเอาข้าวหน้าปลาไหลก็ได้ครับ
ไม่มี
งั้นผมเอาข้าวหน้าแซลมอนก็ได้
วันนี้ร้านไม่ได้ขาย
นี่คุณ นี่มันจะไม่มีอะไรหรือคุณมีปัญหากับผมกันแน่
คุณควรหาสาเหตุจากตัวคุณว่าเป็นเพราะอะไรไม่ใช่มาถามคนอื่นเขาแบบนี้
นี่นาย งั้นผมเอาเหมือนโต๊ะตรงข้ามก็ได้
โอ้ยนี่มันร้านอาหารหรือศูนย์บรรเทาคนพิการกันแน่ ให้คนแบบนี้เข้ามาได้ยังไงไปเถอะ วันหลังอ่ะฉันจะไม่มาทานร้านนี้อีก
ทำไมล่ะครับลูกค้าผมขอทราบสาเหตุหน่อยได้ไหมทางร้านเราอาจจะได้นำไปปรับปรุง
ก็เพราะว่าร้านอ่ะปล่อยให้คนแบบนั้นเข้ามา การที่ฉันต้องนั่งกินอาหารร้านเดียวกับคนแบบนั้นอ่ะทำให้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะ low class มาก
ต้องขอโทษจริงๆนะครับลูกค้าเดี๋ยวทางเราจะรีบจัดการแก้ไขให้นะครับ
นิวไปเถอะ
ฟ้า มานี่ดิ
ครับครับครับ
เมื่อกี้ผมบอกคุณว่าไง ผมบอกให้พามันอะไปนั่งที่ไกลๆเดี๋ยวรบกวนลูกค้าคนอื่นทำไมคุณไม่ฟังฮะ
ครับครับครับเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยครับ พอดีคุณรบกวนโดนลูกค้าคนอื่นนะ ผมขออนุญาตย้ายโต๊ะนะ
ป่าวันนี้ดิ เมื่อไหร่พิการนั่นน่ะจะไปสักที อยู่เกะกะสายตาอยู่ได้น่ารำคาญจริงๆเลย
โอ้ผู้จัดการ เราก็ไล่มันไปตั้งแต่แรกแล้วแต่มันไม่ยอมไปผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนี่ยจนปัญญาแล้วจริงๆ
นายก็ใช้วิธีไหนก็ได้รีบไปจัดการซะไป
ครับครับครับ ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะเช็คบิลครับ
แต่นี่ผมยังกินไม่หมดเลยนะครับ
งั้นก็รีบๆกินแล้วกัน
นี่คุณ แล้วห้องน้ำของร้านอยู่ตรงไหนครับ
ไม่มี
ไม่มี ร้านหรูซะขนาดนี้ จะไม่มีห้องน้ำได้ยังไง
อันที่จริงที่ผมหมายถึงอะ ไม่มีห้องน้ำสำหรับคนพิการเพราะฉะนั้นแล้วอะคุณรีบกินแล้วรีบไปซะ คุณอยู่แล้วอะทำให้เสียบรรยากาศของลูกค้าในการกินหมดดูดิลูกค้ากินไม่ลงแล้วเนี่ย
รบกวนลูกค้า หรือรบกวนคุณกันแน่ คำก็พิการ สองคำก็พิการ คุณคิดว่าทำงานในร้านอาหารหรูอะ แล้วจะทำให้ตัวคุณสูงส่ง จนจะดูถูกใครยังไงก็ได้เหรอ คุณไม่ควรมาดูถูกคนอื่นแบบนี้ คนพิการก็มีจิตใจ มีความรู้สึก คุณควรจัดความคิดที่มีต่อผู้พิการเสียใหม่ด้วย อย่าทำให้ความบกพร่องทางร่างกายของเขา ต้องมาแย่เพราะความคิดของพวกคุณ การที่คนเราพิการอ่ะมันไม่ได้ลดค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของตัวเราลง เลิกสร้างค่านิยมผิดๆในสังคมได้แล้ว
ที่นี่ห้ามส่งเสียงดัง
เชิญคุณออกไปข้างนอกครับ
ได้ ผมออกไปแน่ แต่ก่อนผมจะออกไปอ่ะ ผมมีอะไรจะบอกพวกคุณ ฮัลโหลครับคุณจง การทำงานของผู้จัดการ และพนักงานบางคนทำให้ผมเห็นถึงปัญหาในร้าน เพราะพวกเขาเลิกปฏิบัติ ดูถูกเหยียบหยาม แบ่งชนชั้น ถ้าคุณจัดการปัญหานี้ไม่ได้ ผมว่าการร่วมลงทุนกับคุณครั้งนี้คงเป็นไปได้ยาก คุณตัดสินใจเองได้นะ ว่าต้องการยังไง นี่คุณ ดูเหมือนพวกคุณสองคนจะยังไม่รู้ ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น งั้นผมจะบอกให้พวกคุณสองคนแล้วกัน เผื่อว่าจะฉลาดขึ้น ในระหว่างที่พวกคุณสองคนกำลังเลือกปฏิบัติลูกค้า แต่บอสของพวกคุณ กำลังเร่งหาผู้ร่วมลงทุน เพื่อที่ให้ร้านไปต่อได้ไม่ต้องปิดตัวลง แต่การกระทำของคุณสองคน อาจเป็นการชี้โชคชะตาของร้าน ผมจะเตือนด้วยความหวังดีนะ รีบปรับปรุงตัวใหม่ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไป
ผู้จัดการครับผู้จัดการเราจะทำไงกันดีครับ
เฮ้ยไม่ต้องไปกลัวหรอกไม่มีอะไรหรอก ฮัลโหลครับ อะไรนะครับบอส บอสอย่าไล่ผมกับฟาออกเลยนะครับผมขอโทษครับบอสผมผิดไปแล้ว ผมขอโทษ
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ